คำเตือน เนื้อหาข่าวนี้จัดทำขึ้นเพื่อการนำเสนอข้อมูลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และตรวจสอบข้อมูลจากหลายแหล่งก่อนสรุปความเชื่อใดๆ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกปัญหาระบบการศึกษาไทย ที่ทำให้คำว่าเรียนฟรี ตามรัฐธรรมนูญยังคงเป็นเพียงวาทกรรม หลังศาลปกครองสูงสุด รับฟ้องคดีสำคัญ ที่ท้าทายระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการ ที่เปิดช่องให้โรงเรียน เก็บเงินจากผู้ปกครองได้ ความขัดแย้งทางกฎหมาย หัวใจของปัญหาคือความขัดแย้งทางกฎหมายค่ะ รัฐธรรมนูญมาตรา 54 ระบุชัดเจนว่า รัฐต้องจัดการศึกษาให้เด็กทุกคนฟรี โดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย แต่ประกาศกระทรวงศึกษาธิการปี 2554 กลับเปิดทางให้โรงเรียน เรียกเก็บค่าบำรุงการศึกษาได้ หากเป็นบริการที่นอกเหนือจากมาตรฐานที่รัฐจัดให้